Hello everyone, welcome back to online lessons for grade 6 with teacher เบญจวรรณเงาทอง สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูเบญจวรรณเงาทองนะคะ อันนี้จะเป็น EP แรกนะคะ First EP we back to learn online together after COVID again. Okay, but I hope everyone enjoy learning. Okay, and today what we are going to learn, well, see. โอเคนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ occupations. Occupation คืออะไรนะคะนักเรียนเคยเรียนไปบ้างแล้วนะ occupation ก็คืออาชีพต่างๆนะคะ หัวข้อของ EP ที่ 1 นะคะ เราจะเรียนเรื่องของ occupation นะคะ วันนี้จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ occupations นะคะ Today we are going to learn about vocabulary about occupations, so I would like everyone prepare your notebook and pen to write the word on your notebook. Okay? Now I give you 1 minute to prepare everything and ready to starting. โอเคนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะสอนเรื่องของคำศัพท์ occupation นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดปากกาไว้ให้พร้อมนะคะ แล้วมาเขียนคำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนจะได้รู้ว่าคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพมีอะไรบ้าง เพราะเมื่อเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียนได้ไปทำนะคะ วันนี้ Are you ready นะคะ และวันนี้ประโยคที่เราจะได้เรียนควบคู่ไปด้วยก็คือเรื่องของอะไรคะ What do you do? เราจะไปถามว่าเขาทำอาชีพอะไรหรือเขาทำงานอะไรนะคะ วันนี้เราจะเรียนการใช้ประโยคนะคะ What do you do กับคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพที่เราเรียนนะคะ ขอให้ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเอาประโยคหนึ่งประโยคนี้ไปฝึกถาม แล้วก็สามารถเปลี่ยนคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพได้หลากหลายอาชีพนะคะ ฉะนั้นขอให้เรียนตั้งใจเรียนนะคะ What do you do? โอเคนะคะ มาดูว่าเราจะเรียนอะไรนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของอะไรคะ occupations นะคะ occupation ก็คืออาชีพการงานต่างๆ careers นะหรือเราเรียกอย่างว่าก็คือ careers ก็คืออาชีพนะคะ ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราคุณครูนะคะจะพาเล่นเกมให้นักเรียนนะคะ เล่นเกมเลือกคำศัพท์ มันจะมีคำศัพท์ขึ้นมานะคะ และให้นักเรียนเลือกให้ตรงกับรูปภาพนะคะ It's very easy, so you have to do it by yourself. Okay, are you ready? The first นะคะดูอันนี้จะเป็นรูปภาพประกอบก่อน มาดูอันแรกนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะคำแรกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะ พอนักเรียนเรียนเสร็จนะคะ นักเรียนสามารถไปเขียนคำศัพท์ลงในสมุดนะคะ stop แล้วก็เขียนคำศัพท์ลงในสมุดให้ครบทุกคำที่เราเรียนด้วยนะคะ วันนี้ What do you do? What does he do? What does he do?
เขาทำอาชีพอะไรคะนักเรียนเลือกมาหนึ่งคำนะคะใส่นะคะ เขาทำอาชีพอะไรคะ จากการที่เขาถือแครอทอยู่มีอาวุธพร้อมอยู่ในมือนะคะ ก็คืออาชีพอะไรคะ farmers นะคะ is correct นะคะ นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปนะคะสำหรับข้อต่อๆไปนะคะ เขียน teacher จะให้เวลา 30 วิในการเขียนคำตอบลงในสมุดแล้วก็เช็คไปพร้อมกัน The second one is นะคะ The farmers who works in the farm. The farmers works in the farm นะคะ farmer มีหนึ่งคนคำกริยาก็เลยเติม s นะคะ farmer ทำงานอยู่ที่ฟาร์มนะคะคำที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ Next is very easy word, alright. Farmer, teacher, doctor, policeman, designer, nurse. What is the correct word? Okay, the correct word is doctor is very good. Okay, doctors. Doctor, where do doctor works? The doctors works in the hospital. The doctor works in the hospital นะคะ คุณหมอนะคะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ Next, can you guess what does he do? Can you get what does he do? Farmer, teacher, pilot, policeman, designer, doctor is very easy word. This is a policeman. Okay, very good. Policeman. Where does policeman work? The policeman help people. The policeman helps people. ก็คือคุณตำรวจนะคะ ช่วยเหลือประชาชนนะคะ ฝึกอ่านประโยคไปด้วยนะคะ The policeman helps people. Next. เมื่อกี้ policeman ไปแล้ว อันนี้เขาเป็นอะไรคะ woman ใช่ไหมคะ ก็เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ Farmers, policewoman, doctor, policeman, teacher, dentist. What does she do? She is policeman นะคะpoliceman มาแล้วนะคะเรียนก็เขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ policeman, policeman. Okay, next. The policewoman helps people to like the policeman. They work the same things นะคะ policeman แล้วก็ policewoman ก็ทำงานเหมือนกันนะคะ Next, it's very easy. Who am I? What do I do? I am a teacher, all right? Nurse, teacher, dentist, policeman, designer, doctor. This is the correct word is teacher. Okay. The teacher works in the school. คุณครูทำงานที่โรงเรียนนะคะ The teacher works in the school. It's very easy, alright. ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เรียนคำศัพท์ง่ายๆนะคะ Next, farmers, teachers, pilots, doctors, designers, firefighters. It's very easy word. He is firefighter เป็นนักดับเพลิงนะคะ นักดับเพลิงทำหน้าที่อะไรทำอะไรนะคะ The firefighter puts out fire ก็คือเป็นพนักงานดับอะไรคะ ดับเพลิงนะคะ ดับไฟนะคะ เมื่อเกิดเพลิงไหม้เราก็เรียกหา firefighter นะคะ พนักงานดับเพลิงนะคะ Next, pilots, teacher, farmers, policemen, designers, doctors. Pilots, teacher, farmers, policeman, designer, doctors. So what does he do? He is pilot. Okay, very good. Where does the pilot work? The pilots work in the airplane. The pilots work in the airplane ก็คือเขาก็ทำงานอยู่บนเครื่องบินก็คือขับเครื่องบินนะคะ แต่ช่วงนี้ COVID-19 we cannot go anywhere นะคะ ก็ยังมีไปได้บ้างนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเดินทางไกลๆได้นะคะ Next มาดูนะคะประโยคที่เรานะคะได้ดูนะคะไปตอนแรกนะคะ ก็คือเราจะใช้ประโยควันนี้ก็คือ What do you do? นักเรียนสังเกตคำที่ขีดเส้นนะคะ What do you do? เป็นการถามระหว่างเราสองคนนะคะ อย่างเช่น teacher ถาม A A, what do you do? I am a student. เขาก็ถาม What do you do? I'm a teacher นะคะ What do you do? สองคนระหว่างสองคนที่ถามกันนะคะ What do you do? I am a firefighter. I put out fire and help people. ฉันเป็นอะไรคะ เป็นนักดับเพลิงและก็ช่วยเหลืออะไรคะ ดับไฟให้กับที่เกิดไฟไหม้ต่างๆนะคะ What do you do? คำที่ขีดเส้นใต้เรียนดูนะคะ What do you do? Next มีสองคนขึ้นมา ฉะนั้นนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ What do they do? เปลี่ยนจาก you เป็น they นะคะ What do they do? What do they do? พวกเขาทำอะไรนะคะ พวกเขามีอาชีพอะไร ตอบก็คืออะไรคะ พวกเขาอะไรคะ They are teachers. พวกเขาเป็นคุณครูนะคะ They are teacher. They work in a school. They work in a school. อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คำนามเป็นพหูพจน์คำกริยาจะไม่เติม s นะคะ เราเรียนไปหลายรอบแล้วนะคะ ฉะนั้นให้เรียนจำแล้วก็ทบทวนกลับมาใช้ด้วยนะคะ เพราะเป็นประโยคง่ายๆนะคะ โอเค next เมื่อกี้ไปแล้วนะคะ you ไปแล้วนะคะ they ไปแล้วนะคะ What does he do นะคะ เป็นคุณหมอคุณผู้ชายใช่ไหมคะ What does he do? เขาทำอาชีพอะไรนะคะ He อะไรคะ He's a doctor. He's helped sick people. เขาเป็นคุณหมอ He helps เห็นไหมคะ เป็นคำนามเอกพจน์คำกริยาเติม s นะคะ He helps sick people. He helps sick people. ช่วยอะไรคะ คนป่วยนะคะ Next เป็นผู้หญิงนะคะ เมื่อกี้นะคะ You, they, he ต่อไปก็เป็นอะไรคะ What does she do? What does she do? She's a doctor. เป็นอะไรคะ เป็นคุณหมอ She's helped sick people. She's helped sick people นะคะ What does she do นะคะนักเรียนดูนะคะ does นะคะจาก do do ใช้กับคำนามพหูพจน์ที่เราเรียนแล้วคะ you, we, they นะคะ does ใช้กับ he, she, it นะคะ Does what does she do? She's a doctor. She helps sick people. Next. What does she do? What does she do? She's a policeman. Oh, sorry. She's a policewoman. อันนี้เป็นผู้หญิงนะคะ She's policewoman เป็นคุณตำรวจผู้หญิงนะคะ She helps people. She help people. อะไรคะ เป็นตำรวจก็คอยช่วยเหลือประชาชนนะคะนักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีประโยคที่นักเรียนเรียนไปก็คือนะคะตั้งแต่ประโยคอะไรคะ What do you do นะคะ What do you do? What do they do? What does he do? What does she do? นะคะ และคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพที่เราเรียนไปวันนี้นะคะ ที่เรียนเห็นขึ้นมาหน้าจอนะคะ คุณครูนะคะ ให้นักเรียนทำงานนะคะ คือเขียนคำศัพท์นะคะ ลงในสมุดนะคะคำศัพท์ occupation นะคะ เกี่ยวกับอาชีพลงในสมุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานเรื่องของ occupation ให้นักเรียนได้ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ เลือกภาพถามตอบ โดยใช้ประโยคที่เรียนไป 5 ข้อนะคะ จะเป็น What do you do? What do they do? What does she do? What does he do? อันนี้นะคะ เอามานักเรียนวาดภาพนะคะนักเรียนก็ใช้ประโยคนี้ถามตามตัวอย่างที่เราได้เรียนไปนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ occupation เกี่ยวกับอาชีพ การใช้ประโยค What do you do? คุณทำอาชีพอะไรนะคะ เป็นประธานพหูพจน์ แล้วก็ประธานเอกพจน์ เราจะต้องใช้ประโยคให้ถูกต้องนะคะ ทุกครั้งที่เราจะเขียนหรือว่าเราจะพูดนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ Don't forget to do your homework and return your homework to teacher นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้านะคะ หวังว่าทุกคน enjoy learning. Goodbye, see you. Bye bye.